สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะ มาดูนะฮะ จันเจ้ายังนอนอยู่เลยนะฮะ อาหลงก็ไปแอบนอนในสวนมันนะครับ เบิ่งจอย จอยก็ไม่รู้เป็นอะไรลูกดักลูกดักลูกดักมานะครับ หนุ่มน้อยของเราก็หลับนะฮะ ดูนะครับ บ่สนใจอย่างแรกเลยครับ เจ้า นอนได้นอนดีแต่นี่ฮะ ดูเจ้าขาวนะฮะ ตรงนี้นะฮะ เพื่อนอยู่ฝั่งนี้นะฮะ รู้นะฮะ รู้ดีนะครับว่า ตรงไหนเย็นนะครับ ตรงนี้เป็น ตีของน้องนะฮะ ก็ นอนจนเป็นแอ่ง นะครับ อาหลงมาก็ ไม่ให้นอนนะครับ เพิ่นห่วงนะครับ ตัวไหนมาก็ไม่ได้นะครับ จันเจ้าแสบนะครับ ช่วงนี้ยุงนะฮะเยอะมากนะครับ เมื่อคืนก็ยากันยุงนะครับ ทั้งทานะครับ แล้วก็ทั้งจุดนะครับ เมื่อคืนก็ เปิดพัดลมนะครับ มีตัวหนึ่งนะฮะนอนขวางพัดลมผมนะฮะก็คือตัวนี้นะฮะ เนี่ยนะฮะ ชอบเดินตุตะตุตะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวหายหลงแล้วไอ้หลงอยู่ใสแล้ว มันถึงเวลาแล้วเนี่ย จับโทรศัพท์นะถ่ายก็ถ้ามือนิ่งก็โดนยุงกัด <laughs> ก็ต้องขยับเขยื้อนหน่อยนะครับ เพราะว่า สวนมันนะฮะสูงขึ้นนะครับ ทำให้เกิดมียุงเยอะ นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลำห้วยด้วยนะฮะ เป็นลำห้วย อาหลงก็ อยู่แถวนี้นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ว้า เดี๋ยวไปไกลเด้อ ไปแล้วไปแล้วนะฮะ ไปแอบดูนะสุนัขฝั่งนู้นนะครับ เพิ่นโดนไล่นะฮะ เขาไล่เพิ่นนะ เพิ่นก็จ้องจะไปกัดเขานะครับ อืม บาด ยุงนะครับกัด ต้องขยับนะ ทำไมขยับเรียบร้อยนะครับคนนะฮะไข้เลือดออกแน่ๆนะครับ เจ้า จันเจ้า มาเร็วไหมพี่ไหมเร็ว แต่ผมเรียกเอามานะฮะ ถ้าคุณแม่เรียกไม่มานะฮะมานี่เร็ว ไปยังอ่ะนะ มานอนพี่ เดี๋ยวเขาไล่อีกนะฮะ เดี๋ยวมาทักทายเร็ว เฮ้ย ขี้ดื้อนี่ อย่าไปไล่ฝั่งโน้นน่ะเขาจะไล่เหมือนมันนั่นน่ะ เห็นบ่ไอ้หลงนั่นถึกไล่มันนั่นน่ะ หืม บ่ไปซอยอ้าย อ้ายถึกไล่ผู้เดียว เฮ้ย มันขี้ดื้อนะครับ ทั้งดื้อทั้งมึนนะฮะ ไอ้ไปหาไอ้หลงไปเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สิบอกไหนเด้อ ไม่ไหว ไปหาไอ้หลงเด้อ เบิ้ง เช็คเบิ้งทุกวันนะต้องเช็คนะฮะ แต่น้องไม่โดนกัดนะครับมันจะกัดเขา ดื้อนะครับ ดื้อวะ ฮะ ดื้ออยู่วะนี่ ขี้ดื้อนี่ นู่นจ่อยนะฮะ เออบ่ดื้อเห็นปะ มันก็ขี้ เอ้า เอ้า จะมาทำไมไอ้นี่ฮะไอ้กำลังให้เลือก ทุกท่านครับ ก็ผมขออนุญาตนะฮะ ลงคลิปก่อนนะครับ ก็ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับผม ช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับผมก็ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ